น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องเสริมบุญ CHANNEL จะนำเสนอในหัวข้อสวดเรียกทรัพย์กับคาถาเรียกเงินพร้อมรับทรัพย์แบบรัวๆเรียกเงินเรียกทรัพย์นับเงินเข้ากระเป๋าท่องแล้วเสริมดวงให้มีโชคลาภหากพูดถึงเรื่องเงินในยุคเศรษฐกิจเช่นนี้หลายคนคงต้องกุมขมับกันอย่างแน่นอนไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เรียกได้ว่ามืดแปดด้านชักหน้าไม่ถึงหลังไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ดีมีรายรับเท่าเดิมแต่มีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นจากการค้าขายข้าวของเครื่องใช้ที่มีราคาพุ่งสูงขึ้นทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคของสดน้ำมันแต่เงินเดือนก็ยังคงเท่าเดิมแถมยังต้องหมุนเวียนค่าใช้จ่ายต่างๆให้เพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนดังนั้นการมีเงินที่สามารถใช้ได้อย่างคล่องตัวและการมีเงินทองที่มากมายจึงถือได้ว่าเป็นเป้าหมายของใครหลายคนซึ่งเงินทองที่ได้มาในปัจจุบันของแต่ละคนก็มาจากหลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเสี่ยงดวงหรือลาภต่างๆซึ่งวันนี้เราได้นำความเชื่อเกี่ยวกับคาถาเรียกทรัพย์หรือคาถาเรียกเงินที่คนนิยมท่องบูชาเพื่อช่วยเสริมในเรื่องของการเงินให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นวันนี้เราได้รวบรวมคาถาเรียกทรัพย์ช่วยเรื่องเงินแบบปังแบบไม่มีสะดุดซึ่งมีดังนี้คาถาเรียกเงินว่าตามดังนี้ตั้งนะโมสามจบแล้วต่อด้วยโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนะปาตังมากมายังอัคคโตปาระติโยวันทิตวานะมามิหังคาถาเรียกเงินจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธตั้งนะโมสามจบแล้วว่าตามดังนี้พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายานิวัสสันติ คาถามหาลาภจากหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก วัตตโก ว่าตามดังนี้ ตั้งนะโมสามจบแล้วต่อด้วย สัมพุชิตา จะสัจจานิ การัสสะ พระพุชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม พระคาถาเศรษฐี หลวงพ่อเงิน พุทโช วัดบางคลาน ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วย สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา ณชาลีติ สิทธิธัมมัง จิตตังมะมะ ข้าวของไหลมา ณชาลีติ สิทธิสังฆัง จิตตังมะมะ เงินทองไหลมา ณชาลีติ ชิมพลี มหาลาภัง ภวันตุเม คาถาเรียกทรัพย์หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ว่าตามดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยพุทธะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ว่าตามดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วย สัมปติชามิ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิริยะทโย วิริยะโคนายัง วิริยะหิงสา วิริยะทาสี วิริยะทาสา วิริยะอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ และนี่ก็คือคาถาต่างๆที่เราได้นำมาฝากทุกท่าน ต้องขอบอกก่อนว่าบทสวดนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล และที่พึ่งพาทางจิตใจส่วนบุคคลเท่านั้น ซึ่งมีการเงินทองที่สมบูรณ์ เพียบพร้อม ถือเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆท่าน แต่การขอพรสวดมนต์เพียงอย่างเดียว คงไม่อาจจะสำเร็จได้ดังนั้นการที่คุณจะมีเงินทอง จึงต้องอาศัยสิ่งอื่นๆด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บออมเงินในวิธีต่างๆ การฝากประจำ การลงทุน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธี ที่จะทำให้เงินที่คุณมีอยู่นั้น สามารถเพิ่มพูนขึ้นมาได้นั่นเอง นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ